บรรยากาศดีดีเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ตอนเช้ามื้อนี้เนาะป้าพากันลงไปลูกป้าบัดนี้ วันนี้แหละสิได้กลับก่อนพี่น้องเอ้ยสิไปโรงเรียนบัดนี้เนาะ สิได้เมื่อเข้าโรงเรียนแล้วบัดนี้เพราะว่ามันก็ หกโมงแล้วตอนนี้ก็ได้ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเปิดภาพออกมา <laughs> อยู่ทงไห่ทงนาเนาะอยู่ป่าอยู่เราพี่น้องเอ้ยออกมาสวนแต่เช้าๆมานี่ขึ้นมาสวน เมื่อคืนนี่นอนอยู่ทงนาทุกคนเลย พาพ่อแม่พี่น้องมาชมภาพบรรยากาศเนาะ พอดีว่าเมื่อวานนี่ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนตกเมื่อวานนี่ ฝนตกแล้วก็ อ่า เอามันขึ้นมาเสียบ ตอนแรงเมื่อวานนี่พี่น้องเลยก็เลยบ่ได้ถ่ายทำคลิปเนาะช่วงนี้ก็ได้ อ่าจังใดก็ อ่าเมื่อนี้เนาะมาถ่ายภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแต่เช้าๆทุกคนเลยหน้าก็ยังบ่ทันได้สวย เพราะว่าบรรยากาศดีคักๆเนาะ มื่อนี้ก็ครึ้มสลึมสลัวอยู่ได้พี่น้องเลยคือคล้ายๆคือฝนสิตกอยู่มื่อนี้ก็ได้ อันนี้สิเป็นอ่ามันที่ปลูกเมื่อวานนี่พี่น้องเลยเสียบเสียบไปเลย อ่า <laughs> จังใดก็ ขอกำลังใจนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นี่เด้อทุกคนเลยเนาะโอ้มินตาก็ขึ้นมาหัวหยุ่งหัวยองอยู่พี่น้องเลย อันนี้สิเป็น มันที่พากันปลูกแล้วพี่น้องเลย โมโหว่าปลูกเลิกปลูกกันน่ะตื้นซ้ำใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เม่นมาบอกในเด้อทุกคนเลยเนาะ พากันเสียบเสียบเรียบร้อยแล้วทางนี้ ทางนี้เห็ดเป็นร่องพี่น้องเลย พอดีว่าเมื่อก่อนนั่นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าให้เห็ดเป็นร่อง อันนี้ ทางนี้แหละสิเป็นร่องเป็นร่องเนาะบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังใดทุกคนเลย โอนเพื่อสิแล้ว เมื่อยน้ำดินน้ำดอนแหละพี่น้องเลย โอ้ ทางนี้เห็ดเป็นควย แต่ว่าเห็ดเป็นควยสิง่ายกว่าร่องพี่น้องเลย เมื่อยร่องนี่เพื่อสิแล้วร่องหนึง อันนี้ปลูกแล้วเด้อปลูกแล้วนี่ เห็นเด้ทุกคนเลย เขาปลูกแล้วเลยเนาะ ทางนี้แหละสิเป็นร่อง บรรยากาศดีดีเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ตอนเช้ามื้อนี้เนาะป้าพากันลงไปลูกป้าบัดนี้ วันนี้แหละสิได้กลับก่อนพี่น้องเอ้ยสิไปโรงเรียนบัดนี้เนาะ ได้เมื่อเข้าโรงเรียนแล้วบัดนี้เพราะว่ามันก็ หกโมงแล้วตอนนี้ก็ได้ หกโมงกว่าๆ โดยโดยแม่สิอุ้มลูกยังหายเด้อ หัวหยงหัวยองมินตาก็ได้โห เอ้ยโดยโดย โอ้ยลูกสาวไห้สาวสวนหัวหยงหัวยอง โห ทางนั่นก็ อ่ายังบ่ทันได้ปลูกพี่น้องเลย เอาไหมลูกเสียมนี่แบกเอาเสียมนะลูกเด้อ เขาขึ้นมาแต่เช้าๆพี่น้องเลย ก็เลยสิ อานะ กลับลงเถียงก่อนหน้าก่อนบัดนี้ น้ำน้ำ ปะ ปะ อ้าพักกันหัวหยงหัวยองมาไปออกมา ออก โดยโดย อุ้ยอย่าใช้เกิบเลยเกิบถืออยู่ว่าเกิบฮะ ไปใช้เกิบ เกิบคือผู้เห็นสันเนาะ อ้าเต้อพี่น้องเลย ฝนว่าสิตกบ่ตกเมื่อคืนนี่ ตกแต่อ่าวันเมื่อวานนี่ทุกคนเลย มาซื้อนั่นบ่ <laughs> ว่าเอาไปและบัดนี้นะ นี่ มันซุ่มคักเลยพี่น้องเลยเปียกเบิด ยันแต่เพิ่นแดดใส่ช่วงเดือนสี่เดือนห้าเดือนห้านี่ละ อันนี้จะเป็นปลาวิก ต้นวิก อู้ยะ วันนี้ถ่ายภาพบรรยากาศ รอบเช้า นี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ อันนี้สิเป็นลักขั้วแต่ว่า <laughs> ยังไม่ได้เฮ็ดอยู่ทุกคนเลย เด้อเด้อ ฮะ เอาลงกัน <laughs> หัวหยงหัวยอง หัวหยงหัวยองกับมินตาคนสวย
จ้า
มินตา
จ้า
หึ เป็นไผนี่
จ้า
มินตา
เ
แม่พ่อ โอ้พี่น้องเลย ขึ้นมาสวนแต่เช้าๆเนาะ วันนี้ถ่ายภาพบรรยากาศอ่ะนะอยู่ ตามป่าตามเราให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ มินตากับหัวหยุ่งมัดผมตั้งแต่เมื่อวานนี่ บรรยากาศรอบเช้าทุกคนเลย บรรยากาศอยู่ตามทงตามป่า อยู่ในบรรยากาศรอบเช้า อากาศดีคักทุกคนเลย บ่ฮ้อนบ่หนาวแล้วก็บ่เย็นเนาะพอดีพอดีเลย จะได้กลับเฮือนก่อนพี่น้องเลยบัดนี้จะได้ไปเข้าห้องเรียนเนาะบัดนี้
อีเจน
โดย
อีเจน
เออ
เจนเลย
ไปแกล้ง ภาพบรรยากาศ ยามเช้า ภาพบรรยากาศยามเช้า อยู่ทงไห้ทงหน้ากะเงียบสบายดีพี่น้องเลย
อีเจนนะนะ
โดย มินตาก็จ้าคนจมไปซะ
อีเจน
เอ้ยแก้ง เอ้ยแก้ง ฮะ นักไปแบกเอาลูกหล่ะไป แบกเอาเสียมจกไปย่าง ไปย่างมินตาไปย่างลูกหล่ะแม่เมื่อยอุ้มแล้วปะ ไปย่างวันนี้
นะ
ไปย่าง โอเคพี่น้องเอ๋ยเนาะอัดคลิปต่อจากเมื่อเช้านี่ทุกคนเอ๋ยตอนนี้ก็ อ่าอยู่ในบรรยากาศยามเที่ยงพี่น้องเอ๋ยแม่น้องมินตาก็ขึ้นมาแต่อาณาโรงเรียนเนาะก็เลยสิมาทักทายพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ๋ย ก็หลายเมื่อหลายวันแล้วเนาะที่บ่ได้มาโอ้ลมนำพ่อแม่พี่น้อง ก็พอดีว่ามีเวียกมีงานหลายหลายพี่น้องเอ๋ยช่วงนี้ค่ะ เป็นงานดองเนาะ ก็นักๆก็มีงานดองอ่าลูกสาว อ่าของหน้าบ่าวพี่น้องเอ๋ยเมื่อก่อนหันก็ได้เนาะ อ่าเป็นงานผูกแขนลูกสาวหน้าบ่าวแล้วก็อ่าเมื่อที่สองต่อมาก็เป็นงานน่ะนะหลานชายพี่น้องเอ๋ย เป็นงานแต่งดองหรือว่างานผูกแขนคือกันเนาะ ก็ติดต่อนอเนื่องมาจนฮอดงานน่ะนะ สาวลำพรหรือว่างานผูกแขนสาวลำพรพี่น้องเอ๋ย ก็เมื่อนี้ก็ยังมีอีกงานนะพี่น้องเอ๋ยเนาะงานข้างๆเฮือนของพี่น้องมินตาแต่ว่าเป็นงานบุญเมื่อนี้พี่น้องเอ๋ย ก็พอดีว่าทางแม่เฒ่าเพิ่นไปเนาะ แม่น้องมินตาก็มาแต่โรงเรียนทุกคนเลยก็เลยมาทักทายพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศยามเที่ยงแต่ว่าอ่าบ่มีแสงแดดมานี่ทุกคนเลย บ่มีแสงแดดแล้วก็บ่มีตะเวน <laughs> บ่ได้แดดเนาะบ่ฮ้อนอากาศดีดีมื้อนี้ ก็จนหนาวพุ่นล่ะเนาะใส่ใส่เสื้ออ่า กันหนาวอยู่ตอนนี้ก็ได้ ก็ พอดีว่าเมื่อก่อนน่ะฝนตก ฝนตกแห้งสมควรอยู่ได้พี่น้องเลยตกกลางคืนเนาะก็เลยตอนแรกเมื่อวานนี่ อ่าแม่น้องมินตาก็เลยอันน่ะไปเสียบมันปลูกมันหั่นแหละทุกคนเลย ก็ ก็เฮ็ดยังบ่ทันได้แล้วดอกเนาะแต่ว่าปลูกไปน้ำหั้นนะเพราะว่าน่ะฝนตก มันมันดินซุ่มก็เลยปลูกไปน้ำทุกคนเลย กะมื้อนี้ก็มาทักทายพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ในตอนเที่ยงๆพอดีว่าเมื่อก่อนน่ะพี่น้องเอ้ยไปอ่านะ ไปงานแต่งดองสาวลำพรเพิ่นเนาะ พอดีไปนะพบลุงน้อยอยู่งานทุกคนเลย แล้วก็ ดีใจเนาะเพิ่นก็ได้ที่ดินใหม่ลุงน้อยก็ได้แม่น้องมินตาก็แสดงความยินดีน้ำเพิ่นพี่น้องเลย ได้ที่ดินแปลงใหม่เนาะก็มีทางพระอาจารย์เพิ่นซื้อให้พี่น้องเลย ก็ดีใจน้ำลุงน้อยเพิ่น <laughs> ก็ ลุงน้อยก็ถามว่าบ่ได้พากันลงไปบ่ว่าซั่นเนาะ แม่น้องมินตาก็อยากไปอยู่พี่น้องเลยแต่ก็ บ่มีเวลาเนาะเวลาก็ยากยาก อ่าช่วงนี้ก็อยากเร่งเฮ็ดสวนนั่นแหละพี่น้องเลยสวนอยากเฮ็ดสวนอยากเฮ็ดหัวแน่เนาะก็เลยพากันอยู่ให้อยู่หน้าก่อนพี่น้องเลย ก็เร่งเร่งเฮ็ดสวนแน่ แล้วก็อีกอย่างนี่ก็เวลาที่แม่น้องมินตามีแน่ก็มีแต่วันเสาร์วันอาทิตย์หั้นนะพี่น้องเลยมันก็ยากยากเนาะ ก็วันตอนแรกนี่ก็พากันแล่นเอาเล็กๆน้อยๆมันก็ ยากเวลาแน่ก็อยากไปเยี่ยมไปยามอยู่ทาง อ่าหมู่บ้านสายบุญเนาะอยู่ทางพุ่นละพี่น้องเลย เป็นจัดสรรใหม่ก็อยู่ที่หมู่บ้านพ้นสิมเนาะแล้วก็อีกโบโดนนี่ก็สิมีทาง อ่าผาป่าเนาะคณะผาป่าที่จะเดินทางมาแต่ทางจังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเลยเนาะ อ่าผู้ใดมีใจใส่ศรัทธาอยากร่วมทำบุญอ่าผาป่าเนาะ อ่า ก็สิมีซอง ทางอ่านะเพิ่นล่ะพี่น้องเลย ทางอ้ายหักเนาะพี่น้องมินตาเพิ่นก็จะได้นำผ้าป่ามาถวายอยู่ที่หมู่บ้านพ้นสิมพี่น้องเลย อ่าถือว่า ใกล้สิฮอดนี่แหละเนาะ ก็สิก่อนสงกรานต์อยู่พี่น้องเลย ก็ ก็สิได้ลงไปอยู่แถวนั้นก็ได้ถ้ามีโอกาสก็สิได้ไปเยี่ยมลุงน้อยอยู่เนาะอ่า แต่ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเวียกหลายหลายสิบ่ได้ไป <laughs> จังใดก็สิได้โจะก่อนเนาะแต่ก็หลายหม่องหลายบ่อนอยู่อยากไปเยี่ยมไปยามอยู่แกก็อ่าโจะเวลาไว้ก่อนพี่น้องเลยเพราะว่าเวลาน้อย คือช่วงนี้มีงานบุญงานดองหนึ่งมานี่ก็คนในหมู่บ้านเฮาก็เป็นพี่เป็นน้องกันแน่ก็เลยอยากไปช่วยเวียกช่วยการเนาะ ก็เลยยากเวลาแห้งอะไรทุกคนเลย จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางพี่น้องมินตาในเด้อเนาะอย่าฝากลืมกันหลายทุกคนเลยจังใดก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ในเด้อเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็ อ่าแม่น้องมินตาขอขอบคุญขอบคุณเนาะที่ทุกคนบอกขามโฆษณาทุกคนเลยเพราะว่ารายได้จะลักๆจาก YouTube นี่ก็ อ่า มาจากโฆษณาพี่น้องเลย <laughs> สี่เดือนแล้วยังบ่ได้อะนะร้อยเหรียญอยู่พี่น้องเลยบ่แม่นว่าอะนะทำ YouTube แล้วสิรวยโลดเนาะบ่แม่นเด้อเนาะ อ่า คนอื่นนะอาจจะได้พี่น้องเลยแต่ว่าแม่น้องมินตานี่ หนึ่งมายอดวิวบ่ขึ้นเนาะยอดวิวบ่หลายสี่เดือนยังบ่ถึงร้อยเหรียญอยู่พี่น้องเลย ก็บ่ได้ฮอดอะนะค่านะบัตรเติมเงินซ้ำทุกคนเลยแต่ก็ อาจังใดก็ฝากทุกคนเนาะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ในเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มาฮอดนี่แม่น้องมินตากับน้องมีอย่างหลายพี่น้องเลยมาทักทายทุกคนเนาะทักทายพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ในบรรยากาศยามเที่ยงจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจ อ่า ตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเลยอัดติดข่าวอ่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะมาฮอดนี่ก็จะได้ขอจบคลิปก่อนเด้อเนาะไว้พบกันในอีกคลิปต่อไปพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดี